รหัสไม่ต้องเว้นวรรคนะคะรหัสไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ
จุดนะคะ
รหัสแรกใครใจดีเปิดให้หน่อยค่ะ อี หนึ่งสามสอง นะคะ สองพันหนึ่งร้อย
ครับผม E
รับพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาได้เลยค่ะใครรับพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาได้เลยนะแม่นะ
ครับผม E หนึ่งสามสองนะครับ E หนึ่งสามสอง
อีหนึ่งสามสอง นะแม่
สวัสดีครับพี่ฟอร์ดสวัสดีครับพี่
พี่หมออ้าม
อ่า
หมอ
ป๋า เอฟ รหัสแรกช่วยหนูหน่อยนี่หนูหนีมาจากตอตอเนี่ยป๋าเร็ว
ต่อต่อไป
ตอตอเออตอตอไปสองช่องแล้ว
ต่อช่องแล้วฮะ ต่อต่อไปสอง
เนี่ยทำเป็นเล่นกันมันถึงไม่มีช่องทางหาขายของกันเนี่ยเพราะอย่างเงี้ย ยุ่งเลยนะไม่มีช่องทาง ปิดที่พี่หมออ้ามค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณครั บโอ้ ยหมอ ขอบคุณครับ
ป๋าขอบคุณมากค่ะป๋าขอบคุณมากค่ะต่อไปรหัส อี หนึ่งสามสามค่ะ
โอ้ E หนึ่งสามสามอ่ะ
รหัสต่อไปคือตัว อี หนึ่งสามสาม นะคะแม่นี่ทุเรียนสวยมากเนื้อหนึ่งจันทบุรี
มา E หนึ่งสามสามสามโลครึ่งครับ
เท่าไหร่นะ
สามกิโลครึ่ง
สามโลครึ่ง
หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
สัก หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้าบาทเอาหนึ่งพันถ้วนค่ะ
มาหนึ่งพันถ้วนครับ
หนึ่งพันถ้วนนะคะ
ครับผมหนึ่งพันถ้วน
เออ ขายทุเรียนแต่งผัวเวลาลูกค้าไม่ถูกใจก็ใช้ถ้อยคำว่าเขาจิตใจคับแคบแบบนี้ดีมากลูกค้าเขาต้องตำหนิได้ตำหนิหาแม่มึงเหรอ เอามันลงหลุมไปซิตัวมึงยังไม่มีหน้าเลยเสนอหน้าอะไรก่อนเอาหน้าขึ้นมาก่อนค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
โลละสองร้อยแปดสิบ
เออ นะคะ
กิโลละสองร้อยแปดสิบค่ะ
เออนะคะเอาลงหลุมค่ะเอามันไปอยู่ในกับโคตรแม่มันในโกดเลย
หมออ้าง มามาใครรับพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ไปแอดมินจัดการเอาไปอยู่กับโคตรแม่มันเลยค่ะ
พิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะพี่อะไรเนี่ย
อี
ฟัง
ค่ะ
พี่ฟังค่ะ
E หนึ่งสามสาม
ไม่ชื่อฟังใช่ไหม
ใช่ครับ พี่ฟัง
โอเคโอเคพี่ฟัง อี หนึ่งสามสามค่ะ
อ่าโอเคพี่
พี่สุรอรหัสต่อไป
กติกาการ F นะครับก็คือพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมานะโอเคไหมเออ
เออ เออเออมา ชอบไปลาต่อไปเลยเอาไอ้นั่นเอาไอ้นั่นเข้าโกดยัง
นี่ เอาแล้ว
โอเค เอาเข้าโกดไปอยู่กับแม่มันเลย
สามโล สามโลหกครับ
สามโลหกค่ะสามโลหก
สามโลหกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทหนึ่งพันหนึ่งร้อย
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทเอาไปหนึ่งพันบาทถ้วนค่ะ
เอาไปหนึ่งพันบาทถ้วนนะครับพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
หนึ่งพันบาทนะคะ ไป รหัสตามด้วยชื่อเล่นค่ะ อี หนึ่งสามสี่ รหัสตามด้วยชื่อเล่น
พี่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ พิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับอันนี้ E หนึ่งสามสี่นะครับ E หนึ่งสามสี่นะ
โอเคโอเคคุณแม่ทุกคนใจเย็นทุกคนน่ารักมาเลยค่ะ
เอ
อีหนึ่งสามสี่
อ
แม่ อี หนึ่งสามสี่
E หนึ่งสามสี่นะครับ
รับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาเลยรับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาเลยค่ะ
E หนึ่งสามสี่ พิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ที่พี่แพรค่ะ
พี่อะไรนะครับ
ปิดที่คุณพี่
พี่แพรขอบคุณมากครับผม
ปิดที่พี่แพรนะคะ
นี่ไปกันต่ เอาหนึ่งลูกไป
ไปไปเออเออเออเนี่ยขึ้นบ่อยๆโอนเงินบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะกรุงไทยนายไพวัน
เออสี่โลสองครับ
สี่กิโลสองหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเอาไปหนึ่งสองศูนย์ศูนย์พอครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์พออ่ะ E หนึ่งสามห้า
ศูนย์ศูนย์นะคะ E หนึ่งสามห้า
มา E หนึ่งสามห้า
เธอไม่ต้องตะเบงเสียงแข่งกันเพราะว่าเสียงเธอมันไม่ได้ยินหรอกเขาบอกเสียงเบาเดี๋ยวเขาพูดเองเขาอยู่หลังกล้อง
อ่าโอเคโอเค E หนึ่งสามห้าครับมา
E หนึ่งสามห้าค่ะหนึ่งพันสองร้อยค่ะรับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นนะคะพี่เหมียวมารหัส
ครับผม
E หนึ่งสามห้าดีกว่านะคะรหัส
อ่า
E หนึ่งสามห้าได้เลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
รับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นได้เลย รับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นได้เลยนะคะ E หนึ่งสามห้า หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ
เสียงขวดเบามากค่ะ
มาเลยมาเลย E หนึ่งฟังเสียงดิฉันนะคะดิฉันอยู่หลังกล้องนี่ E หนึ่งสามห้า หนึ่งพันสองร้อย รับพิมพ์รับได้เลยค่ะรับพิมพ์รับพี่ศิริรัตน์มารหัสนี้นะคะ พิมพ์ E หนึ่งสามห้า มาได้เลยตามด้วยชื่อเล่นวิธีการ F ใส่รหัสกับชื่อเล่นพอนะคะคุณแม่
ครับผม
วิธีการ F ใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ E หนึ่งสามห้า หนึ่งพันสองร้อย บาทรับใส่รหัสกับชื่อเล่นได้เลย
มีไหมมีไหม
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลยค่ะรับใส่รหัสกับชื่อเล่นพี่ชาร์จแบตอยู่มันเสียบไมค์ไม่ได้ฟังเสียงดิฉันเป็นหลักเลยฟังเสียงดิฉันเป็นหลัก E หนึ่งสามห้า หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ รับใส่รหัสกับชื่อเล่นรับใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะพอดีแบตโทรศัพท์หมดค่ะก็เลยต้องชาร์จแบตนิดนึง รับใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ E หนึ่งสามห้าหนึ่งพันสองร้อย
ครับผม
บาทค่ะ รับใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลยพี่เหมียวค่ะพี่เหมียวค่ะ
มา ขอบคุณครับ
E หนึ่งสามห้า ปิดที่พี่เหมียวนะคะต่อไปเลยค่ะ E หนึ่งสามหก ค่ะพี่เก๋รบกวนไปรหัสต่อไปนะคะ E หนึ่งสามหก
น้ำหนักค่ะ
น้ำหนัก สี่เอ้ยสามโลเก้าครับ
สามกิโลเก้าหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทค่ะ
เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่สามกิโลเท่าไหร่
สามโล สามโลแปด
สามโลแปด
สามกิโลแปดค่ะสามกิโลแปด
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทเอาแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพอค่ะ
อ่า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพอค่ะแม่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ รหัส E หนึ่งสามหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ E หนึ่งสามหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ
แล้วจ้า
พี่เก๋ค่ะปิดที่พี่เก๋นะคะพี่เก๋ขอบพระคุณมากนะคะพี่เก๋ไปต่อเลยค่ะ
ขอบคุณครั บ น่ารักมาก นี่ไป
ต่อไปพี่แพรไปรหัสต่อไปนะคะ
สามโลแปดครับ
โอนเงินบัญชีกรุงไทยนายไพวันเท่านั้นนะคะขึ้นเตือนบ่อยๆนะแอดมิน
สามกิโลแปด หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทเอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ E สามสิบ E ร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะ
พี่สุมารหัสนี้ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะไปเลยค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อย มาเลยแม่หนึ่งพันหนึ่งร้อย E หนึ่งสามเจ็ดนะคะ วิธีการ F ใส่รหัสกับชื่อเล่นพอนะคะแม่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ มาเลยค่ะ E หนึ่งสามเจ็ดค่ะ
มาเลย
E หนึ่งสามเจ็ดมาเลยค่ะใครรับใส่รหัสกับชื่อเล่นเท่านั้นนะคะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนะคะ
มาแล้วเย้
ปิดที่คุณพี่สุคนสวยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มาแล้วนี่
ต่อไปรหัส
อี หนึ่งสามแปดค่ะ
E หนึ่งสามแปดนะคะแม่ E หนึ่งสามแปด
สาม สามโลสี่ครับ
สามกิโลสี่หนึ่งพันห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
ลูกสวยมาก หนึ่งพันห้าสิบเอ็ดบาทเอาหนึ่งพันบาทพอค่ะ หนึ่งพันบาทนะแม่นะ ใช่ค่ะพี่มันจะมีไม่ใช่นะพี่ระวังมิจฉาชีพนะมันจะมีลิงก์นะคะมันเป็นระบบดูดอัตโนมัติจะมีลิงก์ส่งไปนะคะโอนเงินกรุงไทยนายไพวันเท่านั้นบัญชีอื่นเป็นมิจฉาชีพทั้งหมดนะคะ E หนึ่งสามแปด หนึ่งพันบาทค่ะ รับพิมพ์รับเลยนะคะใส่รหัสกับชื่อเล่นค่ะ
มาครับ
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลย ใส่รหัสกับชื่อเล่นนะคะ E หนึ่งสามแปด ใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลย รหัสกับชื่อเล่นค่ะ รหัสกับชื่อเล่นนะคะ วิธีการ F ใส่รหัสกับชื่อเล่นได้เลยค่ะ E หนึ่งสามแปด หนึ่งพันบาทหมุนลูกให้ดูทุเรียนเราเป็นทุเรียนหมอนหมอน
ครับ
ปิดที่คุณพี่พัชรินค่ะต่อไปค่ะ
มาเลยนี่เอาไปเลย
อี หนึ่งสามเก้าจ้า
ลูกสวยมากหมุนให้เขาดูวางแนวตั้งนี่ค่ะเอนี่ เป็นหมอนทองเกรด A นะคะ E หนึ่งสามเก้าน้ำหนักเท่าไหร่คะ
สามกิโลสี่ครับ
สามกิโลสี่ค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบเอ็ดบาทเอาหนึ่งพันบาทค่ะคุณแม่หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทค่ะรหัส E หนึ่งสาม
เก้าค่ะ
เก้านะคะสั่งของแพรรี่โอนเงินบัญชีแพรรี่เท่านั้นถ้าไม่โอนเงินบัญชีอื่นไม่โดนมิจฉาชีพหลอกแน่นอนค่ะ E หนึ่งสามเก้า หนึ่งพันบาทค่ะ
ครับผม
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลยค่ะ E หนึ่งสามเก้านะคะ
เย
ปิดที่คุณพี่แพรค่ะแชร์ให้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
้ ขอบคุณครับไป
ต่อไป ต่อไปเลย
สี่ไอสะ สามโลเก้าครับ
สามกิโลเก้าค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรหัส E หนึ่งสามเก้า
อี หนึ่งสี่สิบ
เอ E หนึ่ง E หนึ่งสี่สิบแล้วค่ะ
อี หนึ่งสี่
E หนึ่งสี่สิบแล้วนะคะคุณแม่ E หนึ่งสี่สิบ
มาเร็ว
อี หนึ่งสี่สิบใส่รหัสและชื่อเล่นได้เลยค่ะ
ค่ะอ่าราคาที่บอกรวมส่งแล้วนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
ราคารวมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะราคาพร้อมส่งเลยแม่ราคาพร้อมส่ง อี หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
รับใส่รหัสกับชื่อเล่นเลยค่ะใส่รหัสกับชื่อเล่นมาเลยนะคะคุณแม่ใส่รหัสกับชื่อเล่นได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะใครต้องการมากกว่าหนึ่งลูกบอกได้นะคะ
พี่เกด E หนึ่งสี่ศูนย์นะจ๊ะ
อี หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะพี่เกดขารบกวนนิดนึง
ครับ
อี หนึ่งสี่ศูนย์นะคะ ไปหนึ่งสี่ศูนย์แล้วค่ะแม่ไปเลย อี หนึ่งสี่ศูนย์ รับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นนะคะวิธีการรับใส่รหัสกับชื่อเล่นได้เลย รับใส่รหัสกับชื่อเล่นเลยนะคะ มาเลยมาเลย
มาไหมครับหนึ่งสี่ศูนย์มาไหม
อี หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ รับใส่รหัสกับชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ อี หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มาแล้วครับ พี่อะไรเนี่ยพี่เกตครับ
ปิดที่พี่เกตนะคะกราบขอบพระคุณค่ะไปต่อเลยค่ะ
อ่าเอาตรงนี้เลย
ลูกสวยๆนะคะหมอนทองคัดเกตจันทบุรีค่ะ
สามกิโลหกครับ
สามกิโลหกนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเอาหนึ่งพันห้าสิบบาทค่ะ พันห้าสิบบาทนะคะ อี หนึ่งสี่หนึ่ง อี หนึ่งสี่หนึ่งพันห้าสิบบาทนะคะ อี หนึ่งสี่หนึ่งพันห้าสิบบาทรับพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาเลย รับพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาเลยค่ะ
มาครับพิมพ์รหัสแล้ว
อี หนึ่งสี่หนึ่ง
อี หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ
อี หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ กี่วันของถึงของส่งวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ของส่งวันพรุ่งนี้เลย ปิดที่พี่นาที
เอ้ ย
ใครที่ใครที่กลัวน้องฟอร์ดจะเหนื่อยนะคะช่วยเอฟด้วยค่ะ
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ขอสองลูกสวยๆ
ได้เลยสบายมาก
เพิ่งสลับกันขายในบ้านฟ้านะคะพี่
มาเลยมา
ถ้าถ้าแบบเอ็นดูเราสองคนเอ็นดูน้องช่วย เอฟ ด้วยนะคะ
หกกิโลครึ่งครับ
ถ้าพิมพ์พิมพ์เฉยๆไม่ช่วยซื้อไม่ช่วยอะไรมันติดนิสัยป้าข้างบ้านนะคะมันบั่นทอน
อ่า
มันบั่นทอนคนขายของคน
ผมไม่เหนื่อยผมไม่เหนื่อยสบายมาก
คน คนขายของเนี่ยมันเขาต้องสู้นะคะขายของนู่นนี่นั่นยืนขายของมันไม่มีงานไหนที่ไม่เหนื่อยหรอกค่ะมีแต่คนเป็นง่อยนั่งแดกนอนแดกนะคะที่ไม่เหนื่อยแต่คนทำงานทุกคนเหนื่อยหมดค่ะไม่ว่าคนหน้าบ้านหลังบ้านทุกคนเหนื่อยค่ะ
ใช่
แต่การเหนื่อยมันมีค่าตอบแทนที่รออยู่นะคะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเหนื่อยเปล่าเหนื่อยอะไร แล้วจะไปสอนลูกมึงยังไงแค่ขายของแล้วแค่แค่นี้ก็บอลดูเหนื่อยดูอะไร
มา
สอนลูกสันดานให้ลูกสบายเหรอ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
อ่าหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าบาทเอาหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่า โว้
พี่อะไรขอคะรหัสนี้พี่ขออีกสองลูกรหัสต่อไปนะคะแม่
ย พี่กัญญาพัฒน์นะคะ
เอาใครอยากได้ใส่รหัสพร้อมชื่อเล่นมา
ชื่อเล่นมาเลย
พี่
เลยค่ะ
ครับ
กัญญาพัฒน์เอาไหมคะ พี่กัญญาพัฒน์ขา
เอาพิมพ์รหัสพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
พี่กัญญาพัฒน์เอาไหมคะ
พี่กัญญาพัฒน์ครับพี่กัญญาพัฒน์
พี่กัญญาพัฒน์เอาไหมเอ่ย
เอาไหมครับ
พี่กัญญาพัฒน์เอาไหมคะ ถ้าเอาพิมพ์มาได้เลยนะคะคุณพี่กัญญาพัฒน์ รับพิมพ์รับได้เลยพี่กัญญาพัฒน์ที่ขอสองลูกยังอยู่ไหมคะ
เย้
ปิดที่พี่เหมียวค่ะใช่คนที่ขอไหมัเอ่ย
ขอบคุณคร บ
โอเคขอบพระคุณค่ะคุณพี่ที่ขอ
เอาสองลูกไหมหรือว่าเอาลูกเดียว
เอาสองลูกค่ะสองลูกได้เลย
นะ มานี่เลย
พี่เหมียวเป็นคนขอใช่ไหมต่อไปค่ะ
หกกิโลเก้าครับ
หกกิโลเก้านะคะ
หกกิโลเก้า สองพันสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
สองพันสามสิบเอ็ดบาท
สองพันสามสิบเอ็ดบาท
สองพันสามสิบเอ็ดบาทเอาสองพันบาทพอค่ะ
อ่าสองพันบาทพอครับมารับพิมพ์รับเอ้ยรับพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
สองพันบาทพอค่ะรหัส อี หนึ่งสี่สาม นะคะแม่
อ่ามา
อี หนึ่งสี่สาม สองพันบาทถ้วนค่ะ อี หนึ่งสี่สามค่ะ
อี หนึ่งสี่สามนะครับ
หมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีเท่านั้นนะคะ อีหนึ่งสี่สามค่ะ
อีหนึ่งสี่สาม
อี หนึ่งสี่สาม นะคะ อี หนึ่งสี่สาม ค่ะ
มาครับหนึ่ง
พี่เกด
มาหนึ่งสี่สามเลย
หนึ่งสี่สามแล้ว
พี่เกตไปหนึ่งสี่สามนะคะ
มันดีเลยนิดนึง
มันดีเลย
ใช่
เหรอ
ใช่มันดีเลยนิดนึง มาครับมาหนึ่งสี่สามเลย
อี หนึ่งสี่สาม แล้วนะคะคุณแม่มาเลยค่ะ สองลูกสวยๆนะคะรับใส่รหัสและชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ วิธีการ F ใส่รหัสและชื่อเล่นนะคะ
รหัสและชื่อเล่นมาเลยนะครับ
รับแล้วจ้ะ พี่ กัญญาค่ะพี่กัญญา
พี่เอ
พี่กัญญาอ๋อพี่กัญญาขอบพระคุณค่ะมีใครอยากได้อีกไหมขอสองลูกหน่อยได้ไหม
พี่
ได้ครับสองลูกเลย
ทุเรียนเราสวยมากนะคะวันนี้หมอนทองเนื้อหนึ่งนะคะคัดเนื้อคัดเกรดให้นะคะ
หกกิโลครับ
หกกิโลหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าเอาพันเจ็ดร้อยถ้วนพอ
อุ้ยพันเจ็ดร้อยถ้วนเลยครับ
ทุเรียนคัดเกรดจริงค่ะพี่เอ๋วันนี้ลูกสวยมากภูสวยนะคะ เอฟ ได้เลยไม่ผิดหวังหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรี พันเจ็ดร้อยค่ะรหัส อี หนึ่งสี่สี่
อี หนึ่งสี่สี่นะฮะ อี หนึ่งสี่สี่
อี หนึ่งสี่สี่
พันเจ็ดร้อยเท่านั้น
พี่เกดพี่เกดสงสัยเอ็งจะไปช้า
พันอ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะ อี หนึ่งสี่สี่
หนึ่งพันเจ็ดร้อยครับหนึ่งพันเจ็ดร้อย
เอฟ ใส่รหัสมาได้เลยค่ะ ปิดที่พี่ ปิดที่พี่หนุ่มค่ะต่อไปเลยค่ะแม่
มาเลย
โอนเงินเรียบร้อยขอบพระคุณพี่สิริรัตน์นะคะ
เจ็ดโลครับ
เจ็ดกิโล
สองพันห้าสิบเก้าบาทค่ะ
สองพันห้าสิบเก้าบาทเอาสองพันบาทถ้วนค่ะ
อ่าเอาไป สองพัน บาทถ้วนนะครับเอาไปสองพันบาทถ้วน
สองพันบาทถ้วนๆเลยสองพันบาทถ้วนๆเลย สองพันบาทถ้วนๆเลยนะคะสองพันบาทถ้วนๆเลย สองพันบาทถ้วนๆเลยค่ะแม่รับพิมพ์รับมาเลยสองพันบาทถ้วนๆเลย ไป อี หนึ่งสี่ห้าค่ะ
มาเลยครับ
ลูกสวยๆเลยนะคะพี่
อี หนึ่งสี่ห้าลูกสวยๆเลยนะ อี หนึ่งสี่ห้า
อี หนึ่งสี่ห้านะครับ อี หนึ่งสี่ห้า
อีหนึ่งสี่ห้ามาเลยแม่ อี หนึ่งสี่ห้านะคะ
พี่เหมียวมาหนึ่งสี่ห้าเลยครับ
มันดีเลยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่ดีเลยนั้นมาก
ดีเลย์มากเลย
ใช่เหรอทำไมอย่างนั้นน่ะ
ใช่ จริง เอาให้ดูเลย
ดีเลยมาก มากเลยแหละ
ดีเลยดีเลย
เป็นเพราะอะไรวะ
เนี่ยฟอร์ดพี่จะยกสองนิ้ว
เย้
ปิดที่พี่ปิกนิกค่ะต่อไปเลย
ไปเล
มีคนเอฟนะแต่มันดีเลย
ย มันก็ออกอยู่นะ
เดี๋ยวลอง
บาทครับ
อ๋อ เม้นมาพรึบเดียวพร้อมกันเลยนะสามสี่เม้นที
พี่เล็กเดี๋ยวมารหัสนี้อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
เอ่อสองห้า สอง
ไม่ไม่เท่าไหร่
หกกิโลเก้าครับ
สองพันสามสิบเอ็ดบาท
สองพันสามสิบเอ็ดเอาสองพันค่ะ สองพันบาทค่ะแม่สองพันบาท
เอาไปสองพันบาทครับเอาไปสองพันบาทเลย
สองพันบาทค่ะ อี หนึ่งสี่แม่
อี หนึ่งสี่หกนะครับ อี หนึ่งสี่หก สองพันบาทครับ
อี หนึ่งสี่หก สองพันบาทค่ะ
เข้าแล้วออกใหม่นะจ๊ะ
อี หนึ่งสี่หกค่ะ
มาแล้วจ้ะ
มาแล้ว
พี่เหมียวค่ะโอ้ยพี่เหมียวขอบพระคุณค่ะ
เย้
เน็ตช้ามากๆครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อ้าว ไปเลย
เหรออามเน็ตช้าเหรอเนี่ยหนูเปลี่ยนเป็น
มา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 
Wi-Fi ละ
โอเคมาพร้อมเลยถ้าใน Facebook นี่ขายสนุก
ไป
เจ็ดโลสองครับ
เจ็ดโลสองค่ะ
เจ็ดกิโลสอง สองพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับ
สองพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาทสองพันเจ็ดสิบบาทพอ
เอาไป สองพันเจ็ดสิบบาทพอครับ
สองพันเจ็ดสิบบาทค่ะ อี หนึ่งสี่เจ็ด
อี หนึ่งสี่เจ็ด นะฮะ อี หนึ่งสี่เจ็ด แล้ว
สองพันเจ็ดสิบบาทต้าเอาไอ iPad mini อาจารย์มาด้วยสองพันเจ็ดสิบบาท อะไร อยู่เล่นเออนั่นแหละดู
สองพันเจ็ดสิบบาทนะฮะ อีหนึ่งสี่เจ็ดครับ
อีหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ อี หนึ่งสี่เจ็ดนะแม่นะสองพันเจ็ดสิบบาท สองพันเจ็ดสิบบาทค่ะแม่ อี หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ ประมาณกี่วันกินครับโอ้ถ้าอยู่เชียงใหม่ไปถึงบางทีแค่วันสองวันอาจทานได้เลย
ได้
อี หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ สองพันเจ็ดสิบค่ะ
มา อี หนึ่งสี่เจ็ดนะฮะ อี หนึ่งสี่เจ็ดมาเลยครับ
หนูยังดูป ปิดที่พี่โบตันค่ะ
ได้ครับพี่โบตันครับมา
พี่โบตันค่ะ อี หนึ่งสี่เจ็ดพี่โบตันได้นะคะต่อไปเลยค่ะ
โอ้
พี่เล็กมารหัสนี้นะจ๊ะ
มันดีนิดนึง
ต่อไปค่ะ อี หนึ่งสี่แปด
มาเจ็ดโลเก้าครับ
เจ็ดโลเก้าค่ะ
เจ็ดกิโลเก้านะคะสองพันสี่ร้อยสิบบาทค่ะ
สองพันสี่ร้อยสิบบาทเอาไปสองพันสามร้อยห้าสิบ
อ่าเอาไปสองพันสองสาม สองพันสามร้อยห้าสิบครับ หาดใหญ่สองสามวันก็ถึงแล้ว
หาดใหญ่ถึงเร็วอยู่ค่ะ
ใช่
สามวัน
ไม่นานไม่นาน เอาแล้ว
สองพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกสวยๆใหญ่มาก
ครับ
E
อี หนึ่งสี่แปดครับ
อี หนึ่งสี่แปดค่ะรับพิมพ์รหัสและใส่ชื่อเล่นให้หนูหน่อยนะแม่นะ
เย้
เท่าไหร่นะ
คุณนิดครับ
พี่เล็กค่ะทุเรียนร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณค่ะ
ที่เขาตามเรามาจาก
เฮ้ยขายดีเว้ย
ไอ้ตอตอไหมเออ
ขายดีเว้ย
เขาตามมาตามมาจากเราจากตามมาจากตอตอ
ต่อต่อ เฮ้
เหรอ
ยเอาดี
พี่เล็กขอบพระคุณมากนะคะ
แปดโลหกครับ
แปดกิโลหกสองพันหกร้อยหกบาทค่ะ
อะไร
สองพัน
อีกแล้ว โอ้ย
สองพันหกร้อยหกบาทค่ะ
สองพันหกร้อยหกบาท
สองพันหกร้อยหกบาทเอาไปสองพันห้าร้อยห้าสิบ
อ่าสองพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ขอลูกละห้าโล
อ่าได้ได้
เดี๋ยวจัดให้นะคะแม่
ได้เลยพี่ผมจัดให้มา
สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะ
เฮ้ย
อี หนึ่งสี่เก้า นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โอนเงินเรียบร้อยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชลบุรีวันเดียวถึงเลย
จริงชลบุรีวันเดียวถึงเลย
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะแม่รับ
สอง
ใส่รหัสแบบชื่อเล่นมาเลย
มาเลยครับ เย
ปิดที่พี่ตาลค่ะต่อไปเล้ ย
อ่าลูกเดียวบ้าง
อะไรกัน แล้วให้ฉันกินทุเรียนก่อนนอนอีกแล้วฉันก็ทุกคนดูทุเรียนเราอันนี้สุกแล้วนะคะอันนี้ขอแม่ค้าขอกินก่อน
นี่มีคนบอกขอห้าโล
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ห้าโลเลย
เอฟ พ่อค้าได้ไหมเขาขอ เอฟ ได้ไหม
ไม่ได
หนึ่งพันสี่
้
ทำไมอ่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
มีแฟนแล้ว
เออจบไป
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ่าเอาไปหนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับ
ยั่วเหลือเกิน ฮะ
เอาไปหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ
มับ
เขาบอกว่ากินเยอะกินไม่เยอะมันจะช่วย เขาผ่านได้
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
ใครที่ขอไว้ใครที่ขอไว้
อันนี้ หนึ่งห้าศูนย์นะฮะรหัส E หนึ่งห้าศูนย์พิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ
ลูกนี้สวยมากเลยให้เขาดู
ใช่มีคนบอกว่าขอห้าโลใช่ไหมลูกนี้
อันนี้ลูกห้าโลสวยมาก
ห้าโลเป๊ะๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอเค เย้
แต่พี่เกียรติไม่ได้ขอนะ
ต่อไป
พี่เกดเอาเหมาเลยไหม
เหมาเข่งเลยไหมคะมีอยู่ประมาณยี่สิบเข่ง
<laughs>
คนข้างๆระวังวะ
ฝั่งนู้นน่ะระวัง
แปดกิโลแปดครับ
แปดกิโลแปดนะจ๊ะสองพันหกร้อยหกสิบสองบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองพันหกร้อยหกสิบสองบาทค่ะ
สองพันหกร้อยค่ะสองพันหกร้อย
อ่าไปสองพันหกร้อยครับ
สองพันหกร้อยค่ะแม่
เสียงฟอร์ดเบามาก
สองพันหกร้อย
สองพันหกร้อย
กินเลย
ตรงนี้เละเข้ามาตรงนี้ไม่น้อยแล้ว
เดี๋ยว ไปกินพรุ่งนี้
ตรงนี้ไม่น้อยอ่ะ
นี่มีไหม
ตรงนี้มีใหม่
ไปกินพรุ่งนี้ดีกว่า
ตรงนี้มีใหม่
ตรงนี้เละไป
ใช่วันนี้เธอกินไม่ได้
โอน
อันนี้มันเละไปอ่ะ
ทิ้งให้หน่อยเละไป นี่เละไปทิ้งให้หน่อย
เอาเรากินแล้วให้พี่ฝนอ่ะโอ้ย
โอ๊ยโอ้หลักมือกูอีกแล้ว
มาเท่าไหร่
สองพันหกร้อยครับ
สองพันหกร้อยค่ะ E หนึ่งห้าหนึ่งแม่พิมพ์รหัสมาเลย พิมพ์รหัสมาเลยรับพิมพ์รหัสสปปลาวส่งไม่ถึงนะจ๊ะต้องว่ายข้ามแม่น้ำโขงมาเลย
เออ
มาลงที่หนองคายแล้วจะส่งไปให้
เออ มาแล้วสองพันหกร้อยบาทนะฮะ
สองพันหกร้อยค่ะ E หนึ่งห้าหนึ่งรับพิมพ์รหัสและชื่อเล่น
E E หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ
E หนึ่งห้าหนึ่งค่ะพิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาเลย
ครับผม เย
ปิดที่พี่เกต้ค่ะ
พี่เกดหลายรหัสมากเลยนะเนี่ย
เอาดี พี่เกดจริงปะเนี่ย ขอคนไม่เล่น
เอาปากกาน้ำมา
ไปไปพี่เกดขอบคุณค่ะ
จริงเหรอพี่เกดจริงไหมนี่
ปากกาแนนนั้น
เอาดีขอตื่นเต้นแล้วนะ
ในกล่องอะ ข้างล่าง
ต่อไป
พี่แสงขอด้วยแสง
มานี่เอาไปเลยหนึ่งลูก
อาจารย์จตุรงค์อยากกินทุเรียนไหม
สี่กิโล หกครับ
อาจารย์จตุรงค์นี่ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดเอาไปหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ
ช่วยจัดให้สองกล่องกิโลก็ได้ส่งเชียงใหม่พร้อมโอน
เย้
สองกล่องกล่องละสองลูกจัดให้เขาเลยสองรหัส
ได้เลยมาเอาลูกนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรหัสนี้ก่อน
หาไม่เจอเลยอะ
ไอ้ปอนฝารั่วนะ
ไม่เจอจริงๆ
อยู่ข้างล่างข้างล่างยังดูเนี่ยเนี่ยในข้างนอกนี่
เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ
เอ่อเท่าไหร่นะครับ
แหละที่นั่งแต่ว่าอยู่ตรงชั้นวางข้างล่างอยู่ตรงชั้น
หนึ่งพันสี่ร้อย
ทวนใช่ไหม
เก๊ะอะเก๊ะแต่มันไม่ได้ปิดหรอกเก๊ะ
ใช่ไหมอ่ะสี่
น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนัก
ตรง
สี่โลหกครับ
เท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดเอาไปหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
เอาไปหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบครับ เอาไปหนึ่งพันสามร้อยห้า
ช่างให้พี่คนนั้นสองกล่องหลังบ้านหน่อยแล้วยกมาให้เขาดูสองกล่องของเขา
ได้มา
หรือว่าไม่ได้เชียร์บอลนะทีนี้รักบอล
หลังบ้านช่างให้สองกล่องค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
พี่ตาลค่ะ
yes ปิดแล้วเหรอ
เอาสองกล่องใหญ่ๆเอาสองลูกเอาเอาสี่ลูกใหญ่ๆเอาใส่สองกล่องส่งให้เขา
ต่อเลยนะ
เอาเลยเดี๋ยวหลังบ้านอ่านแล้วเอามาให้
อยากกินฟอร์ดฟอร์ดขายไหม
เธอเขียนราคา
อาจารย์จตุรงค์บอกเข้าไป
โอ้ยถ้าเป็นอาจารย์ได้อยู่ครับ
อีฟอร์ด
พูดเล่นอาจารย์แฮร์รี่
เอางี้เลย
อืม
เจ็ดโลครึ่งครับ
ช่างมิติใหม่
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ใช่นะ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเอาสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
โชว์ โชว์งวงโชว์งวง
เอาสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบพอครับ
ขายทุเรียนนะใครเขาให้เอาด้านนั้นให้ลูกค้าดูล่ะ
โชว์งวง
เออ เนี่ยมันติดเล่นอย่างนี้ไง
อันนี้จะนี้เป็นเฟซอะ
ก็ในนี้เล่นได้ นี่แหละมัน
อืม
เฟซ
คือทางของเรา
ทำไมกัน
ก็โดนลูกเมื่อกี้เรา
อ่า
โดนแล้วไม่จำมันไม่ยังไม่มีช่องทางทำมาหากินจะเป็นพ่อค้า
เฟซไงอันนี้ในเฟซไง
เอ้าทำไมเขาไม่ไปตอบอย่างนี้อ่ะ
ให้ยุงกัดด้วย
อี หนึ่งห้าสามค่ะสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ยุงกัดเดือดสาดไปดูอะไร
ไม่ไม่คุณธนกรคุณต้องเอฟค่ะไม่ใช่คุณให้ติดต่อเบอร์นี้เบอร์นั้นไม่มีอะ
ปอบ
คุณจะเอาหรือเปล่าคุณธนกร อี หนึ่งห้าสามค่ะสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบได้สองลูกใหญ่ๆ
มา E หนึ่งห้าสามนะฮะ
ใครจะรับพิมพ์รหัสกับชื่อเล่นมาค่ะคุณแม่
E หนึ่งห้าสามนะครับ E หนึ่งห้าสาม
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบใครจะรับ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบมาใครจะรับมาเลยพิมพ์รหัสตาม